Ford Raptor V6 นะครับ ก็มาเพิ่มเป็นรีโมทสตาร์ทตัวนอกเป็นของแท้เลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวสาธิตการสตาร์ทให้ดูนะครับ ของเดิมลูกค้าก็จะเป็นแบบปุ่มธรรมดาแบบนี้นะครับ ตอนนี้กระจกเปิดอยู่นะครับ เปิดฟังก์ชันปิดกระจกออโต้ให้นะครับ ก็คือล็อกแค่ครั้งเดียวนะครับ กระจกก็จะปิดให้ออโต้ เริ่มบานไหนปิดให้บานนั้นนะครับ เดี๋ยวสาธิตการสตาร์ทให้ดู เดี๋ยวเอากระจกลงให้ดูก่อนนะครับ กระจกก็ลงได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวสาธิตการสตาร์ทให้ดูนะครับ วิธีสตาร์ทก็ ล็อกสตาร์ทหนึ่งครั้ง สตาร์ทสองครั้งครับ รถก็สตาร์ทติดแล้วนะครับ ขณะที่สตาร์ทก็ระบบแอร์ทำงานปกตินะครับ เป็นระบบแท้โรงงานทำงานรอ กรณีไม่มีกุญแจก็ไม่สามารถเปิดประตูได้นะครับ ถ้ามีกุญแจก็ล้วงเปิดได้เลย ตอนนี้แอร์รอเย็นฉ่ำรอก่อนขึ้นรถเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ